นะคะ นี่โดยที่แบบว่าความสวยเหรอ ก็ประมาณหนึ่งค่ะ แต่ว่าผลผลิตของเขานี่
ถือว่าเรา
กับลาบกับส้มตำแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือกินเล่นเพียวๆก็หวานดีค่ะ ส่วนนี้เพิ่นแบบใช้ออร์แกนิกว่างั้น
เขาก็จะกัดกินใบดอกรักบ้าง แล้วก็ดอกของดอกรักบ้างประมาณนี้ค่ะนะคะ
อย่างหนึ่งนะคะที่สวนของเพื่อนบ้านก็จะเป็นข้าวโพดค่ะนะคะ ข้าวโพดนี้ก็คือจะเป็นข้าวโพดพันธุ์สีเหลืองนะคะ ต้นดอกรักนี้นะคะ ได้ทั้งประโยชน์นะคะ สร้างรายได้ได้ด้วยการที่ว่าดอกของเขาเอาไปร้อยมาลัยได้ เขาก็จะมาถ้อยทีถ้อยอาศัย
ต้นดอกรักนี่แหละค่ะนะคะ
ส้มตำพอดีเลยค่ะนะคะ ต้นมะละกออยู่ด้านหลังค่ะ ไม่ได้ถ่าย <laughs> ถ่ายพริกให้ดูค่ะ นี่พริกจินดานะคะ พริกสีเรียกว่าเป็นข้าวโพดหวานรับประทานนะคะ โดยการต้มอร่อยมากค่ะ และก็สวนผสมผสานแบบว่าลง
พามาชมพามาทัศนศึกษาชมความสวยความงามพร้อมกับความที่เราจะมีรายได้ไปด้วยกันค่ะนะคะ
ที่สวนของเพื่อนบ้านก็จะเป็นข้าวโพดค่ะนะคะ ข้าวโพดนี้ก็คือจะเป็นข้าวโพดพันธุ์สีเหลืองนะคะ
เขาก็จะกัดกินใบดอกรักบ้าง แล้วก็ดอกของดอกรักบ้างประมาณนี้ค่ะนะคะ
อย่างหนึ่งนะคะที่สวนของเพื่อนบ้านก็จะเป็นข้าวโพดค่ะนะคะ ข้าวโพดนี้ก็คือจะเป็นข้าวโพดพันธุ์สีเหลืองนะคะ กับลาบกับส้มตำแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือกินเล่นเพียวๆก็หวานดีค่ะ สวนนี้เพิ่นแบบใช้ออร์แกนิกว่างั้นทุกเม็ดแหละนะคะ นี่มะเขือนะคะ นี่มะเขือค่ะ มะเขือเจ้าพระยาค่ะกำลังลูกพอดีพอดีสวยกินกับอะไรก็ได้ที่สวนของเพื่อนบ้านก็จะเป็นข้าวโพดค่ะนะคะ ข้าวโพดนี้ก็คือจะเป็นข้าวโพดพันธุ์สีเหลืองนะคะ พริกนี้ก็คือจะเป็นพริกจินดาเนาะนะคะ มะเขือก็พอดีคำกับพริกนี้ก็คือจะเป็นพริกจินดาเนาะนะคะ มะเขือก็พอดีคำกับ
นี่คือสวนเพื่อนบ้านค่ะ ชมกับดอกดาวกระจายจ้านะคะ ความสวยความงามก็คือดาวกระจายปลูกประดับไว้เฉยๆนะคะ
แต่เขาก็จะมาถ้อยทีถ้อยอาศัย
ต้นดอกรักนี่แหละค่ะนะคะ
ที่สวนของเพื่อนบ้านก็จะเป็นข้าวโพดค่ะนะคะ ข้าวโพดนี้ก็คือจะเป็นข้าวโพดพันธุ์สีเหลืองนะคะ
เขาก็จะกัดกินใบดอกรักบ้าง แล้วก็ดอกของดอกรักบ้างประมาณนี้ค่ะนะคะ
อย่างหนึ่งนะคะ
นี่คือสวนเพื่อนบ้านค่ะ ชมกับดอกดาวกระจายจ้านะคะ ความสวยความงามก็คือดาวกระจายปลูกประดับไว้เฉยๆนะคะ
แต่นะคะ นี่โดยที่แบบว่า ความสวยเหรอ ก็ประมาณหนึ่งค่ะ แต่ว่าผลผลิตของเขานี่
ถือว่าเรา
ต้นดอกรักนี้นะคะ ได้ทั้งประโยชน์นะคะ สร้างรายได้ได้ด้วยการที่ว่าดอกของเขาเอาไปร้อยมาลัยได้สีแดง สีเขียวค่ะนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปคั่วไปตำเนาะนะคะ เป็นน้ำพริกอร่อยดีค่ะนะ ขึ้นชื่อว่าพริกนี่เผ็ดตัวค่ะ มีทุกอย่างกินได้ นี่มะเขือนะคะ พอดีกับส้มตำเลยจ้านะคะ มีพริกนะคะ มีพริกค่ะนะคะ ปลอดสารพิษจ้านะคะ ปลอดการใช้สารเคมีนะ พริกนี้ก็คือจะเป็นพริกจินดาเนาะนะคะ มะเขือก็พอดีคำกับพริกนี้ก็คือจะเป็นพริกจินดาเนาะนะคะ มะเขือก็พอดีคำกับทุกเม็ดแหละนะคะ นี่มะเขือนะคะ นี่มะเขือค่ะ มะเขือเจ้าพระยาค่ะกำลังลูกพอดีพอดีสวยกินกับ อะไรก็ได้
พามาชมพามาทัศนศึกษาชมความสวยความงามพร้อมกับความที่เราจะมีรายได้ไปด้วยกันค่ะนะคะ นี่คือสวนเพื่อนบ้านค่ะ ชมกับดอกดาวกระจายจ้านะคะ ความสวยความงามก็คือดาวกระจายปลูกประดับไว้เฉยๆนะคะ
แต่ตัวค่ะ มีทุกอย่างกินได้ นี่มะเขือนะคะ พอดีกับส้มตำเลยจ้านะคะ มีพริกนะคะ มีพริกนะคะจำหน่ายได้นี่ของเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่าตัวด้วงสีน้ำเงินค่ะ เห็นไหมตั้งแต่แรกเลยนะคะเนี่ยตัวด้วงสีน้ำเงินนี่นะคะ ทุกเม็ดแหละนะคะ นี่มะเขือนะคะ นี่มะเขือค่ะ มะเขือเจ้าพระยาค่ะกำลังลูกพอดีพอดีสวยกินกับ อะไรก็ได้
ทานแล้วเรามั่นใจค่ะว่า ปลอดจากสารเคมีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งเราเห็นกับตา กับการที่เราไป
เรียกว่าเป็นข้าวโพดหวาน รับประทานนะคะ โดยการต้ม อร่อยมากค่ะ และก็ส่วนผสมผสานแบบว่า ลงลาบกับส้มตำแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือกินเล่นเพียวๆก็หวานดีค่ะ ส่วนนี้เพิ่นแบบใช้ ออร์แกนิกว่างั้น
เยี่ยมแล้วก็ไปรับชมมานะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากกับการรับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พามาชมพามาทัศนศึกษาชมความสวยความงามพร้อมกับความที่เราจะมีรายได้ไปด้วยกันค่ะนะคะ
เรียกว่าเป็นข้าวโพดหวาน รับประทานนะคะ โดยการต้ม อร่อยมากค่ะ และก็สวนผสมผสานแบบว่า ลง
เขาก็จะกัดกินใบดอกรักบ้าง แล้วก็ดอกของดอกรักบ้างประมาณนี้ค่ะนะคะ
อย่างหนึ่งนะคะ
นี่คือสวนเพื่อนบ้านค่ะ ชมกับดอกดาวกระจายจ้านะคะ ความสวยความงามก็คือดาวกระจายปลูกประดับไว้เฉยๆนะคะ
แต่ พริกนี้ก็คือจะเป็นพริกจินดาเนาะนะคะมะเขือก็พอดีคำกับ
นี่คือสวนเพื่อนบ้านค่ะ ชมกับดอกดาวกระจายจ้านะคะ ความสวยความงามก็คือดาวกระจายปลูกประดับไว้เฉยๆนะคะ
แต่ที่สวนของเพื่อนบ้านก็จะเป็นข้าวโพดค่ะนะคะข้าวโพดนี้ก็คือจะเป็นข้าวโพดพันธุ์ สีเหลืองนะคะ ทุกเม็ดแหละนะคะ นี่มะเขือนะคะ นี่มะเขือค่ะมะเขือเจ้าพระยาค่ะกำลังลูกพอดีพอดีสวยกินกับ อะไรก็ได้
เยี่ยมแล้วก็ไปรับชมมานะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากกับการรับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ส้มตำพอดีเลยค่ะนะคะ ต้นมะละกออยู่ด้านหลังค่ะ ไม่ได้ถ่าย <laughs> ถ่ายพริกให้ดูค่ะ นี่พริกจินดานะคะพริกสี
ทานแล้วเรามั่นใจค่ะว่า ปลอดจากสารเคมีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งเราเห็นกับตา กับการที่เราไป
พริกนี้ก็คือจะเป็นพริกจินดาเนาะนะคะมะเขือก็พอดีคำกับค่ะนะคะ ปลอดสารพิษจ้านะคะ ปลอดการใช้สารเคมีนะ
พามาชมพามาทัศนศึกษาชมความสวยความงามพร้อมกับความที่เราจะมีรายได้ไปด้วยกันค่ะนะคะ
นี่นะคะจำหน่ายได้นี่ของเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่าตัวด้วงสีน้ำเงินค่ะเห็นไหมตั้งแต่แรกเลยนะคะเนี่ยตัวด้วงสีน้ำเงินนี่นะคะ สีแดงสีเขียวค่ะนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปคั่วไปตำเนาะนะคะ เป็นน้ำพริกอร่อยดีค่ะนะขึ้นชื่อว่าพริกนี่เผ็ดพริกนี้ก็คือจะเป็นพริกจินดาเนาะนะคะมะเขือก็พอดีคำกับ
ทานแล้วเรามั่นใจค่ะว่า ปลอดจากสารเคมีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งเราเห็นกับตา กับการที่เราไป
ทุกเม็ดแหละนะคะ นี่มะเขือนะคะ นี่มะเขือค่ะมะเขือเจ้าพระยาค่ะกำลังลูกพอดีพอดีสวยกินกับ อะไรก็ได้ ต้นดอกรักนี้นะคะ ได้ทั้งประโยชน์นะคะ สร้างรายได้ได้ด้วยการที่ว่าดอกของเขาเอาไปร้อยมาลัยได้นะคะ นี่โดยที่แบบว่า ความสวยเหรอก็ประมาณหนึ่งค่ะ แต่ว่าผลผลิตของเขานี่
ถือว่าเรา
ค่ะนะคะ ปลอดสารพิษจ้านะคะ ปลอดการใช้สารเคมีนะคะปลอดสารพิษจ้านะคะ ปลอดการใช้สารเคมีนะเรียกว่าเป็นข้าวโพดหวาน รับประทานนะคะ โดยการต้ม อร่อยมากค่ะ และก็สวนผสมผสานแบบว่า ลงเขาก็จะมาถ้อยทีถ้อยอาศัย
ต้นดอกรักนี่แหละค่ะนะคะ
ต้นดอกรักนี้นะคะ ได้ทั้งประโยชน์นะคะ สร้างรายได้ได้ด้วยการที่ว่าดอกของเขาเอาไปร้อยมาลัยได้ส้มตำพอดีเลยค่ะนะคะ ต้นมะละกออยู่ด้านหลังค่ะ ไม่ได้ถ่าย <laughs> ถ่ายพริกให้ดูค่ะ นี่พริกจินดานะคะ พริกสี
เขาก็จะกัดกินใบดอกรักบ้าง แล้วก็ดอกของดอกรักบ้างประมาณนี้ค่ะนะคะ
อย่างหนึ่งนะคะ ส้มตำพอดีเลยค่ะนะคะ ต้นมะละกอ